ไหนอะตากล้อง
โอ้ยตาย
เราภูมิใจที่จะได้ร่วมกัน รอ
<laughs> ถ่ายรูปยัง
มาแล้วมันมาแล้ว
ถ่ายดิ
ไม่ต้องถ่ายแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว
ถ่ายเร็ว
เหี้ยปืนมึงหายเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยวาง
Bomb has been planted. Headshot.
ครับขวา
พี่ติ๊กถ่ายรูปยัง
ลุมเขาเนี่ยหัวเราะเนี่ย
ถ่ายรูปก่อนดิ
นี่ผมถ่ายให้เดี๋ยวผมเอาลงเพจ
เฮ้ย
พี่ติ๊กไปยืนถ่ายให้เอาลงเพจ ถอยหลังไปดิ ถอยหลังไปดิเร็วยืนเลี้ยง ยืนเลี้ยงดีๆดิเร็วๆเดี๋ยวมันมา1 2 action
ผมใจจริงๆที่ได้ตายร่วมกับท่าน
เรียบร้อยไป เดี๋ยวลงเพจให้
ขึ้นบันไดมาแล้ว ไอ้สัตว์ฟุกไอ้เหี้ยเต็มกระบาลแม่งเลย เขาเอได้แล้วเขาเอได้แล้วเขามาหากูหน่อย เขาเอได้แล้วไอ้เหี้ยเขามาหาเร็ว
Bomb has been planted.
โอ้ย นะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
User disconnected from your channel.
ถ่ายดิ
พี่ติ๊กถ่ายแล้ว ส่งลิงก์มาให้ผมไม่นะลง YouTube อ่ะ
ดู
เดี๋ยวผมจะเอาลงเพจ
ไอ้เหี้ยตายเลย เฮ้ยกังนำแม่งขึ้นเพชรแล้วนี่ว่ะ
เย็นไอ้นุ๊กเป็นคนโหดอ่ะ
<laughs> เฮ้ย ซ้ายซ้ายซ้าย วางดิวางดิ
ยิง
วางสิเว้ย
วางดิ
วางดิมึงกลัวอะไรเหี้ยมันมาเลดมันเข้ามาบุกเราอยู่แล้ว
วางดิ
Bomb has been planted.
เหี้ยสนั่นซอยเลยเอาไอ้เบียร์โชว์โปให้ดูหน่อย
ขวาขวา
หลังมือไอ้เหี้ย
โอ้มันยังไม่เห็นอีกเหรอ
Bomb defused.
ไม่เห็นไอเบียร์เลยนะเว้ยเมื่อกี้
เดี๋ยวกูเองบาเลตไอ้นุกไอ้เหี้ย
Mission failed.
โอ้พี่ อามา
All right, let's move out.
โอ้
เหี้ยนุกแม่งล้านกูไอ้สัตว์
<laughs> เอาเอแล้วเนี่ย
วางเอแล้ววางเอแล้ว
Bomb has been planted.
มาดิ เขาเอง่ายจะตายห่าเหี้ยเข้าบีไปทำควยอะไร
ไม่ยิง
เฮ้ยสัตว์ มันอยู่ในเอแล้ว
ไอ้เหี้ยนุกแม่งล็อก
จะเข้ามาทำไม ถอยมาก่อนอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ้ยเอ้ย
โอ้ยเหี้ยสุดยอดลูก
ยอดไอ้น้องหนู
คิดก็ผมเองนี่
All right, let's move out.
แต่กูไม่ยอมให้ล้านหรอกนก
เข้าเอแล้วเร็วเข้าเอแล้ว
วางเอแล้ววางเอแล้ว
Bomb has been planted.
เอาคุณชมครับเลยค่ะ
โอ้ยพี่อ้ำแม่ง
อัมโป
ไอ้อำลาดเหรอ
พี่อัมโป
สัตว์ไอ้
All right, let's move out.
สุดยอด Immortal Immortal เข้าเอแล้วเร็วเข้าเอแล้ว
วางเอแล้ววางเอแล้ว
เฮ้ยพี่อ้ำอะไรวะ
Bomb has been planted.
สุดยอด
อย่าให้กูเล่น
สุดยอดไปเลยลวดเพีย
เฮ้ย
ระเบิดวังหน่อยวะ
หัวอย่างเดียวเลย
เอาไอ้เหี้ยแม่งมา ฟันแย่งกูเฉย
อ้ำหัว
โอ้โห พี่อ้ำแม่งเอาหมดเลยลากไปเลย
Red team win.
ตัวร้องดีกว่า ตัวร้องดีกว่า ตั้งเล่นไม่ไป เลย